สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ตรงกับฉบับวันจันทร์ที่ 14 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับให้ชื่อว่า อยู่ให้เป็น เย็นให้พอรอให้ได้ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ แพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็เป็นลูกสาวของทักษิณชินวัตร เจ้าของคอกเพื่อไทย ได้นำขุนศึกกำมะลอทั้งชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งเคยเป็นเลขาธิการในสมัยที่เป็นพรรคไทยรักไทย เป็นติ่งสำคัญของนายใหญ่ และก็นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยรวมถึงนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย ทั้งหมดที่เดินเท้าออกจากตึกที่ทำการพรรคเพื่อไทยข้ามไปยังตึกไทยสมิตซึ่งอยู่ติดกันเป็นที่ทำการของพรรคก้าวไกล ว่ากันว่าไปเพื่อขอขมากับกรณีรับไม้ต่อจัดตั้งรัฐบาลแทนแต่พรรคก้าวไกลเนี่ยต้องไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ ค่ำวันเดียวกันเนี่ยนะครับแพทองธารยังไม่มีความกระจ่างให้สื่อมวลชนที่ยกโขยงกันไปเพื่อทำหน้าที่บอกเล่าข้อเท็จจริงให้สังคมไทยเราเนี่ยได้รับรู้แล้วก็รับทราบไม่มีครับ ทราบแต่เพียงว่าพฤติกรรมของท่านผู้ทรงเกียรติที่เป็น voter ทั้งหลายเนี่ยใช้ความรู้สึกมากกว่าข้อมูลข้อเท็จจริงกากบาทเลือกให้เข้ามาทำหน้าที่กู้วิกฤตประเทศแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจที่ถูกสาดใส่ร้ายรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้ที่หลงหลอกตัวเองเสมอมาว่าคือนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย หลังจากที่พยายามนำเอาคะแนนเสียงจำนวน14ล้านเสียงเนี่ยมาใส่ ในชุดความคิดว่าด้วยคะแนนขนาดนี้เนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลที่มีเสียงสนับสนุน14ล้านเสียงเศษต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ใครผู้ใดจะขวางไม่ได้ตามความเชื่อของด้อมส้มเขา นี่แหละครับ นี่มันคือชุดความคิดโสโครกนะครับ เอาไปประติดประต่อเอาไปหลอกลวงตัวเองแล้วก็เอาไปหล่อหลอมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยคล้อยตามไป ทำให้อดนึกถึงคาถา3ข้อของอนุทินชาญวีรกูลซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แล้วก็เป็นพรรคที่ได้ที่นั่งมาเป็นลำดับที่3เนี่ยนะครับ อนุทินเคยพูดว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ คาถา3ข้อที่เป็นเครื่องเตือนสตินักการเมืองไทยในการบริหารตนบริหารคนนะครับ เราลองมาเรียนรู้ประเด็นในการบริหารตนแล้วก็บริหารคน 10 ประการจากแนวคิดในเรื่องสามก๊กที่หลายคนเนี่ยมักจะรู้จักแต่คงเบ้งเล่าปี่ไม่กับโจโฉกวนอูจูล่ง แล้วก็อีกหลายคนแต่สุดท้ายเนี่ยหลักการบริหารคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดกลับเป็นชื่อของสุมาอี้ สุมาอี้เนี่ยยึดมั่นว่าอะไรที่สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็ตั้งรับตั้งรับไม่ได้ก็ถอยถอยไม่ได้ก็อ่อนน้อมอ่อนน้อมไม่ได้ก็ตายซะ สุมาอี้เนี่ยเริ่มต้นจากการรับราชการในตำแหน่งเล็กๆก่อนที่จะไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งเสนาธิการแล้วก็แม่ทัพ ยกให้ขงเบ้งเนี่ยเป็นไอดอลในการยุทธ จึงอดทนที่จะเรียนรู้ทุกอย่างจากขงเบ้งบางช่วงชีวิตตกต่ำทั้งที่บางช่วงชีวิตดูเหมือนว่าจะรุ่งเรืองเป็นใหญ่เป็นโตเพราะว่าเก่งและก็ซื่อสัตย์ สุมาอี้เนี่ยเกือบตายด้วยวงล้อมไฟของขงเบ้งครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็รอดมาได้ด้วยฝน ขณะที่ขงเบ้งก็เกือบตายเมื่อพลาดท่าที่จุดยุทธศาสตร์เกเต๋ง แต่อาศัยการเล่นพินบนกำแพงเมืองแล้วก็เปิดประตูเมืองทำให้สุมาอี้เนี่ยเหมือนจะแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า สุมาอี้ก็ยอมรับเสมอว่าขงเบ้งนั้นเก่งจริงๆขนาดตอนเป็นยังหลอกได้แม้แต่ตอนตายยังมาหลอกอีก แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเมื่อถึงเวลาของเขา สุมาอี้เนี่ยสามารถกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งโดยโค่นอำนาจที่คุมกองทัพของตระกูลโจ นำโดยโจซองบุตรชายของอดีตแม่ทัพใหญ่โจจินหมดสิ้นแล้วก็เป็นตระกูลสุมาอี้ที่ได้ขึ้นมาครองอำนาจแทน ทีนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ และเหล่าด้อมส้มผู้มุ่งมั่นตะเกียกตะกายจะหาความสำเร็จด้วยวาทกรรมประดิษฐ์ จึงควรจะต้องตระหนักในการเรียนรู้เรื่องของสุมาอี้ในสามก๊กนะครับ การปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญครับคนเก่งแต่งานแต่ขาดมุมมองเรื่องคนสุดท้ายเนี่ย มันจะไปไม่รอดความอดทนไม่ท้อฝึกฝนพัฒนาตนเองเอาไว้ตลอดเมื่อมีโอกาสสามารถทำงานได้ทันทีความสำเร็จของคนคนหนึ่งทุกอย่างต้องอาศัยเวลา และการเรียนรู้ประสบการณ์และข้อสำคัญนะครับคือความอดทนถ้าเกิดพรรคก้าวไกลคือ Move Forward Party จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องรู้และศึกษาคำว่า Fail Fast Forward นะครับ